สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุขุสุขคนนะจ๊ะขอต้อนรับสู่ช่อง Ammy สะใภ้อิตาลีนะจ๊ะมื้อนี้เอมมี่สิพามากินข้าวจ้ะมากินข้าวกับหยังเนาะจ้าเอมมี่มื้อนี้มากินลาบเนื้อจ้ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะจ๊ะเบิ่งไกลๆเพราะว่า กล่องมันอยู่ไกลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือลาบเนื้อจ้ะใส่ไอ้ตับกับใส่ไอ้สามสิบกีบจ้ะ มื้อเช้านี้ก็ได้เฮ็ดคลิปปรุงอาหารไปแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นผักลวกจ้ะก็จะมีอัน ไอ้ผักกระถินสดจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นอ่า บักอึจ้ะ กระเจี๊ยบผักกาดจ้ะ ผักกาดกะหล่ำนั่นแม่จ้ะลวก แล้วก็อันนี้กะหล่ำดอกสีม่วงจ้ะ ส่วนอันนี้นะจ้ะเป็นผักรอบบ้านที่ไปเก็บมาเมื่อเช้านี่จ้ะก็สิมีอันผักโขมจ้ะน้ำเต้าอันหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้เป็นผักหนึ่งก็สิมีไอ้กุ้ยช่ายแล้วก็ยอดน้ำเต้าจ้ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะข้าวเหนียวตอนนี้ก็สิเย็นแหน่จักหน่อยเพราะว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> ก็กินแซ่บคือเก่าเนาะจ้ะ จ้าตอนนี้ก็มากินเป็นหมู่เอมี่เนาะจ้ะเนาะกินคนเดียวบ่แซ่บมามาพี่น้องมากินน้ำกันจ้าจ้าลงมือกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ลาบเนาะจ้ะแซ่บๆฝีมือเจ้าของจ้ะมักจังใดก็ปรุงเอาเนาะ อืม คำแรกแหกมานจ้ะ ผักกุ้ยช่าย อืม บ่เว้าหลายค่ะ <laughs> หิวแล้ว มาเด้อจ้ะเด้อทางบ้านได้หยังกินเนาะ เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหลายจ้ะเพราะว่าอันเฮ็ดเทื่อเดียวเนาะบ่อยากเฮ็ดหลายเทื่อ กินบ่เบิดก็เอาไว้กินมื้อหลัง <laughs> ไผเป็นแบบเอมมี่บ่จ้ะ อืม เฮ็ดเทื่อเดียวกะ กินได้อยู่สองสามคาบเนาะ อืม บ่ได้กินแต่โดนจ้ะ มีอยู่อันผักหลายอย่างอยู่แต่แต่ว่า จักอีหยัง ว่าบ่มีเวลากะบ่ได้เฮ็ดหยังนะคือบ่เฮ็ด <laughs> เป็นบางมื้อจ้ะ คันคิดอยากจังเฮ็ด อันที่จริงอยากกินป่นปลาแม่จ้ะกับลวกผักจังซี้แต่ว่า มื้ออันเช้าไปไปตลาดมาจ้ะ หาอืมปลาเขาเจ้าบ่ขายจ้ะมื้อนี้วันจันทร์ ตลาดเขาเจ้าบ่ขาย ก็เลยได้กินหมูแทนบ่แม่นกินหมูดอกกินเนื้อจ้ะ แต่ว่าก็เข้ากันจ้ะกับลวกผักหนึ่งผักเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม กินบ่เกรงใจเด้อจ้ะยำจวบจวบด้วยแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็อยากมาคุยเรื่องเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิปนี่ก็โอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ กว่าสิจัดฉากจัดหยังเตรียมกับคงกับข้าวใช้เวลาโดนเนาะ <laughs> ผู้ใดเป็นคือเอมมี่วะ เฮ็ดหยังก็ต้องลงทุนนะจ๊ะลงทุนลงเวลา คันผู้ใดชำนาญแล้วมันก็ไคแน่นอนจ้ะเนาะ กะหล่ำจ้ะ กะหล่ำดอก สีม่วง แซ่บดีจ้ะหวานดี จิ้มลาบ เห็นบ่จ้ะเห็นไก่บ่ มีก็กินไปจังซี่จ้ะ อีหยังก็บ่คืออาหารบ้านเฮาเนาะ เคยกินมาแต่น้อยอืม อืม คือสิกินบ่เบิดดอกจ้ะมื้อนี้ปุ่นละตอนแลงพร้อม บ่ซั่นกะ ใส่ตู้เย็นไว้ อุ่นกินมื้ออื่นจ้ะ ผักขมนะจ๊ะ อันนี้หนึ่งจ้ะอ่อนดีขนาดได้ แซ่บค่ะ น้ำเต้าได้อะไร บักน้อยๆอ่อนๆจ้ะ ตอนนี้ก็มีอยู่สองสามหมากนะจ้ะ กินไปเรื่อยๆโอ้ยหวานขนาดเลยค่ะ เบิ่งเนื้อเขาค่ะ เมาฮอดเรื่องเฮ็ดคลิปมื้อเช้านี่ บ่แม่นเช้าดอก เอมมี่ลองเฮ็ดอันนั้นไหมจ้ะ ใส่โปรแกรมไลฟ์สดไหม เพิ่งขึ้นเวทีจ้ะ ฮัดขึ้นอยู่สองรอบสามรอบ ตกเวทีตลอดเลย <laughs> มื้อก่อนนั่นก็เฮ็ดไปแล้ว ว่าอันอินเทอร์เน็ตบ่ดี มื้อคืนนี่ ก็เลยบอกแฟน ให้อีเนี่ยอีหยังก่อน ให้เติมเน็ตให้เพิ่นก็เติมให้จ้ะ แต่ว่ามาลองอีกมื้อนี้ ก็บ่ดีคือเก่าจ้ะ อาจจะเป็นเพราะว่าอันบ้านเอมมี่มันอยู่อันแถวบ้านนอกเนาะสัญญาณบ่ดี ไวไฟ บ้านก็มีจ้ะแต่ว่าบ่แรง จักสิว่าจั่งใดจักสิเฮ็ดจั่งใดจ้ะกำลังคิดอยู่ เน็ตก็คือเติมหลายอะ จ่ายจ่ายผัดจ่ายทุกเดือนบัดให้บริการเฮาบัดโอ้ย ซ่าคือเต่านี่ มันมีบริษัทเดียวไหมจ้ะ บริษัทเดียวจักสิอันเฮ็ดจั่งใด อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่ได้ เปลี่ยนบริษัทอันอันซิมของโทรศัพท์ก็โอ้ยากค่ะบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้จ้ะ ว่าสิอัน เปลี่ยนได้นี่โอ้ยเขียนเอกสารมาสั่นหลายเรื่องหลายราว ต่างประเทศนี่ยากคักมันคือบ้านเฮาเนาะแล่นไปซื้อมาเปิดใช้ได้เร็วปานอิหยัง อินเทอร์เน็ต มีก็บ่รู้จักว่ามันอืมหยังเขาโอ๊ย มีซ้อน อืม อืม บักอิหยังเกาะบักบักอึเนี่ยบักอึน้อยบักอึยาว อืม อืมหอมหวานจ้ะ ลืมช้อนค่ะมันจะไปเอาช้อน กินคำใหญ่ๆ ใหญ่กันกินยากค่ะ โอ้ย มาเด้อจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม หลายนาทีแล้วจ้ะ อืม หมักเอียงก่อน กระเจี๊ยบจ้ะ อืม กินแซ่บหายจ้ะ หลายผักอันใดก็อยาก ผักกระถินสดๆเนี่ยกินกับลาบนี่โอ้ยหอมปานยัง บัดอันนั้นได้จ้ะบัดนี้ อัน เว้าฮอดกินกับลาบเนาะอันใบบักตูมอันเขาเอิ้นอีหยังบักบักตูมฝรั่งแหมจ้ะโอ้ยอันนั้นก็แซ่บคือหยังนี่ เบิ่งจ้ะ ตัวเข้าปาก ใบบักตูมฝรั่งกับลาบกับก้อยเข้ากัน อืม เว้าฮอดก้อยแล้วก็อยากกินก้อยจ้ะ มีลาบแล้วก็อยากกินก้อย แต่ว่า ยุพี่มันมีขายจ้ะเลือด อืม คันอยากกินก็ต้องไปสั่งร้านเขาเอาไว้ให้เฮาก็โอ้ เนาะ คือสิยากคักแต่อยากกินก้อยอยากกินอีหยังบ่กินดอก <laughs> บ่บ่อยากไปสั่งอยู่ร้านไหมมันไกลเนาะ ก็เลยอ่า ไปตลาดก็ซื้อตามเท่าที่มีจ้ะเห็นหยังอยากกินก็ซื้อมาซื้อมาอันไหนบ่มีก็อด อืม แซ่บหลายจ้ะ อย่าฝ่าเบื่อฝ่าอันนั้นหยังกันเด้อจ้ะเด้อกินข้าวก็ต้องใช้เวลาในจักหน่อยจ้ะ ก็อย่าลืมนะจ้ะเพื่อนๆคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเลยนะจ้ะเด้อ ทั้งกินจังเว้า <laughs> ย่านบ่มีคนให้กำลังใจเนาะ <laughs> มาขอกำลังใจก่อนเลยจ้ะ ก่อนจบคลิปเนาะ คันมักหลายก็กดแชร์นำ เดี๋ยวแต่ดอกจ้ะ อืม อืม แซ่บๆสมจ่อยๆ อืม เอ้าเป็นจังไง อืม อืม เอมมี่ก็ว่าเอมมี่เป็นคนกินเร็วอยู่ด้วยจ้ะ อืมหวาน นี่หวานที่สุดเลยจ้ะในบรรดาผักทั้งทั้งหลายนี่ จ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเอมมี่ก็ต้องขอตัวก่อนเด้อจ้าเพราะว่าอันคือสิกินบ่แล้วง่ายออกจ้าเบิ่งแน่ กว่าสิเบิดนี่ใช้เวลาโดนอยู่เด้อจ้า ผักก็เหลือหลายอยู่จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เพื่อนๆให้การติดตามรับชมกันค่ะมาเป็นกำลังใจให้กันตลอดเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้เอมมี่ขอตัวไปก่อนจ้ากับลาบ <laughs> ลาบเนื้อจ้า บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า